เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้า บ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยพร้อมอยู่บรรยากาศดีพื้นที่กว้างขวางครับบ้านทรงโมเดิร์นแล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองบ้านสภาพใหม่ๆครับ เก้าแสนห้าหมื่น บาท เจ้าของขายเองนะครับ ซื้อกับเจ้าของโดยตรง เบอร์โทรเจ้าของก็ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าไว้เลือกซื้อครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ห้องครัวเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจาน ตู้แขวนมีให้พร้อม แต่ละห้องสวยสะอาดกว้างขวางเลยครับ ห้องใหญ่ๆ มีสองห้องนอนครับ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องน้ำ บ้านยกพื้นสูงหนึ่งเมตรครับ จากพื้นดิน พื้นที่ เก้าสิบเอ็ด ตารางวาครับ มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้ได้อีก พื้นที่ก็โอเคอยู่นะครับ ไม่แคบครับ เก้าแสนห้าหมื่น บาท บ้านเดี่ยวใหม่ๆอย่างนี้นะครับ พิกัดอยู่อำเภอกำแพงแสนนครปฐม ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ใกล้เซเว่นแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง ใกล้วิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน สิบห้า กิโล ใกล้โรงพยาบาล สิบสาม กิโลครับ มีของแถมมาด้วยครับ อย่างเช่นแทงน้ำ ถังน้ำ ตู้ครัว นครปฐมบ้านเดี่ยว เก้าแสนห้าหมื่น บาทครับ ก็คุ้มๆอยู่นะครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ